หลวงปู่คำคะนิงจุลมณีบุกวังพญานาค จากเพศฤาษีชีไพรในป่าเขาแดนลาว หลวงปู่คำคะนิงก้าวเข้าสู่ร่มพระโพธิธรรมเป็นพระธุดงค์เฒ่าแก่กล้าตบะยานผู้เดียวที่อธิษฐานอุทิศชีวิตชดใช้กรรมเดินลอดถ้ำนาคพิภพใต้แม่น้ำโขงได้ด้วยกายเนื้อส่วนกายทิพย์ท่านท่องนรกภูมิ เผยแปลทางของบุญบาปอำนาจกรรมไว้น่ากลัว บุญผ้าเหลืองของพระผู้ทรงอภิญญาท่านนี้เริ่มต้นเมื่ออายุได้18 ปีบวชได้9 วันเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาที่ตายไปหลังจากนั้นพอครบก็ต้องลาสึกแม้ว่าอยากจะบวชต่อเพียงไรแต่เพราะบ่วงเวรผูกไว้ในความจำเป็นต้องเลี้ยงดูครอบครัวแต่ท่านก็ยังยึดมั่นในการปฏิบัติธรรม โดยการทำงานหาเงินให้เมียกับลูกตอนกลางวันพอกลางคืนท่านก็ไปนอนที่วัดถือศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่กลับไปอยู่ที่บ้าน เพียงดูแลลูกและเมียไม่อดอยากทำเช่นนี้จนภรรยาอนุญาตให้หลวงปู่บวชได้ตามใจปรารถนา ท่านกลับไปวัดที่ตนเคยบวชเณรอีกครั้งเพื่อพักอาศัยปฏิบัติธรรม อยู่ต่อมาได้ไม่นานก็ได้เพื่อนสาธมิกร่วมอีก2 คนจึงมีความดำริคิดที่จะออกแสวงหาครูบาอาจารย์ โดยออกสืบเสาะหาพระกรรมฐานเก่งๆมีสหาย2 คนร่วมเดินทางไปหาท่านอาจารย์ศรีทัตที่เมืองท่าอุเทน แต่ก็ผิดหวังจึงมอบตัวเป็นศิษย์ต่ออาจารย์เมยผู้เคร่งครัดแนวสุภกรรมฐานถึงขนาดมีทางตายจริงๆเพราะมันทุกข์ทรมานอย่างที่สุด เมื่อเริ่มใส่ชุดขาวแทนจีวรสีกรักเป็นปะขาวในฐานะศิษย์ไปสู่สำนักที่มีแต่ข้าวตากแห้งกับน้ำเพียงประทังชีวิตพออยู่รอดไปวันๆเวลานอนก็มะพร้าวรีบผ่าซีกต่างหมอน นายคำคะนิงอยู่ได้ไม่นานก็เกิดเรื่องการตายของชายผู้หนึ่งที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ขึ้น คนผู้นี้นั่งสมาธิจนตาย อาจารย์จึงสั่งให้นายคำคะนิงแบกศพเพื่อนเข้าป่าโดยมีอาจารย์เดินนำหน้าข้ามเขาลูกหนึ่งไปไกลกว่า10 กิโลเมตรไปถึงต้นไม้ใหญ่ขนาด2 คนโอบแล้วสั่งให้มัดศพไว้กับต้นไม้นั้น จากนั้นก็สั่งกำชับว่าเจ้าจงเดินเพ่งศพนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนอย่าได้หยุด ให้พิจารณาอสุภกรรมฐานอย่างถ่องแท้พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน ถึงรุ่งเช้าในคำคะนิงจึงกลับไปสำนักตามที่อาจารย์กำหนดท่านไม่มีความกลัวทั้งยังพิจารณาไม่พบความแตกต่างกับกายเนื้ออื่นๆอาจารย์ไม่ถามอะไรอีกสั่งให้ไปเอามีดมาเล่มหนึ่ง ทั้งศิษย์และอาจารย์เดินกลับไปหาศพณที่เดิมสั่งให้แก้มัดเอาศพออกมานอนราบกับพื้นดินแล้วจัดการใช้มีดผ่าท้องศพเอาสิ่งภายในออกมาเมื่ออาจารย์สั่งให้หยิบอะไรออกมาต้องอธิบายอวัยวะนั้นและขานบอกดังๆต้องชำแหละเนื้อลอกออกจนเหลือแต่กระดูก จากนั้นอาจารย์สั่งให้เอากล่องเนื้อและเครื่องในไปเผาให้หมดเอากระดูกไปต้มล้างให้สะอาด ท่านนับกระดูกและเรียงได้ครบ280ท่อนอาจารย์เหมยอธิบายหลักปฏิบัติว่าคนที่จะบรรลุธรรมด้วยความเพียรบำเพ็ญต้องมีกระดูกครบ300ท่อน กระดูกคือพระวินัยเนื้อหนังมังสาเป็นพระวินอกส่วนระเบียบคือหูตาจมูกปากมือเท้า ปะขาวคำคะนิงจึงยึดเอาโยคีกรรมฐานเป็นรูปแบบเนื้อหนังภายนอก และถือศีลภาวนาแก่นกระดูกเป็นวินัย อย่างพระภิกษุตามในตั้งแต่บัดนั้นมา ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ในปีหนึ่งเดินธุดงค์คราวนี้หลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค ได้นำศิษย์เอกสี่รูปไปด้วยมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงขาวหลวงพ่อฤาษีลิงเล็กและพระเขียนหลวงพ่อปานพาลูกศิษย์ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม มุ่งหน้าไปทางเหนือข้ามเขตชายแดนลึกเข้าไปกระทั่งเข้าเขตเชียงตุง คณะของหลวงพ่อปานได้ผ่านไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งและได้พบกับปะขาวคำคะนิงขณะนั้นท่านปล่อยผมยาวรุงรังมาถึงเอว หนวดเครางอกยาวรุ่ยร่ายนุ่งห่มด้วยผ้าซึ่งดูไม่ออกว่าเป็นผ้าสีอะไรเพราะปุปะกระดำกระด่าง หลวงพ่อปานมาเห็นเข้าท่านจึงเปรยขึ้นเป็นข้อธรรมทั้งยังลองฤทธาปาฏิหาริย์กันจนป่าลั่น วันนั้นปะขาวคำคะนิงเสกหวายข้างกายด้วยพระเวทที่กำกับด้วยตบะฤาษีกลายเป็นงูตัวใหญ่ยาวหลายวา ฝ่ายหลวงพ่อปานก็หยิบใบไม้แห้งขึ้นมาและโยนไปข้างหน้ากลายเป็นนกยักษ์จิกตีและจิกขยุ่มกรงเล็บบินขึ้นสูงกระทั่งร่วงหล่นมาทั้งคู่พอตกกระทบพื้นดินทั้งคู่ก็กลายเป็นช้างป่าตัวมหึมางายาวงอน กับเสือลายพาดกลอนผลเข้าสู้กันใหม่ตามบุญญฤทธิ์อาจารย์ทั้งสอง สัตว์จากฤทธิ์อภิญญาทั้งสองประจันบานกันไม่รู้แพ้รู้ชนะได้ครู่หนึ่งก็หายไปปะขาวหนวดคราวยาวรุงรังได้บันดาลให้เกิดไฟลุกโชติช่วง แต่หลวงพ่อปานก็บันดาลพายุฝนสาดซัดลงมาดับไฟเกิดฝุ่นตลบคลุ้งไปทั่วทั้งป่า แล้วหลวงพ่อปานก็ให้คณะศิษย์ของท่านเข้าไปทำความเคารพซึ่งปะขาวผมยาวก็ได้นอบน้อมถ่อมตนว่าท่านไม่ได้เก่งกาจเกินกว่าหลวงพ่อปานเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นเสมือนอุบายธรรมสอนศิษย์ทั้งหลายเท่านั้นหลวงพ่อปานและศิษย์ของท่านพักอยู่กับปะขาวผมยาวนานนับครึ่งเดือน เพื่อให้ทุกรูปได้รับคำแนะนำสั่งสอนด้านอภิญญาเพิ่มเติม หลังจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและคณะศิษย์จากไป โยคีคำคะนิงก็ดันด้นไปยังภูอีด่าง เพื่อกราบสำเร็จลุนพระอริยะเจ้าแห่งราชอาณาจักรลาวศึกษาธรรมเวทจากคัมภีร์จนเจนจบเรียบร้อยก็ลงจากภูเขาเดินทางรักษาผู้คนไปทั่วแดนลาวอันนำมาซึ่งวาระอุปสมบทด้วย เรื่องของฤาษีคำคะนิงทราบถึงพระกันเจ้าศรีสว่างวัฒนาเจ้ามหาชีวิตของประเทศลาว จึงโปรดให้โยคีคำคะนิงเข้าเฝ้าเจ้ามหาชีวิตตรัสขอให้ปลงผมท่านโยคีกราบทูลไปว่าถ้าปลงผมหนวดเคราก็ต้องอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เจ้าศรีสว่างวัฒนาก็ยินดีจะจัดอุปสมบทให้ท่านเป็นพระราชพิธีจึงเป็นสิ่งที่เจ้ามหาชีวิตยื่นเสนอให้และนำมาสู่พิธีใหญ่เปลี่ยนเพศโยคีมาเป็นสงฆ์ณ วัดหอเก่าแขวงนครจำปาสักในพระบรมราชานุเคราะห์ ประชาชนต่างแห่มาร่วมงานแน่นขนาดเป็นประวัติการณ์แต่ละคนเตรียมผ้าไหมแพรทองมาด้วยเพื่อจะมาปูรองรับเส้นเกศาของปะขาวคำคะนิง จนผู้คนแออัดยัดเยียดเข้ายื้อแย่งกันเป็นที่เล่าขานมาจนบัดนี้โดยมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ร่วมพิธี 28 รูป ท่านเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาแล้วได้รับฉายาว่าสันจิตโตภิกขุหรือพระคำคะนิงสันจิตโต จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำบนภูอีด่างเช่นเดิมดำรงวัดปฏิบัติตามแนวทางของพระป่าอย่างเคร่งครัดแต่ประชาชนก็ยิ่งหลั่งไหลไต่ภูเขาขึ้นไปกราบนมัสการจนไม่มีเวลาปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญธรรม วันหนึ่งพระคำคะนิงก็หายไปจากภูอีด่างและไม่กลับมาอีกเลย ประชาชนลาวรู้แต่ว่าท่านออกธุดงค์สาบสูญไป แท้จริงท่านออกจาริกธุดงค์อยู่ฝั่งลาวเพราะหมู่บ้านยังไม่เยอะเท่าฝั่งไทยป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ในช่วงปลายชีวิตท่านก็ตัดสินใจจำพรรษาที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นที่สุดท้ายของท่าน พระผู้ทรงตบะบารมีท่านนี้ถึงการมรณภาพด้วยโรคปอดบวมเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2528 เวลา 11:13 น.ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ท่านได้อยู่ในเพศฤาษีเป็นเวลา 15 ปีและอยู่ในร่มกาสาวพัสเป็นเวลา 52 พรรษา ทิ้งไว้แต่วาทธรรมที่ว่าอดอัดอุดบริสุทธิ์ในธรรมที่ยังจดจำกันอยู่ในหมู่คณะศรัทธามีความหมายว่า อดคือความอดทนวิริยะในธรรมอันบริสุทธิ์ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์เมื่อเกิดมีขันธ์ห้าย่อมมีดับเมื่อไม่มีตายย่อมไม่มีเกิด ให้รู้จักตัวเจ้าของเองให้มากที่สุดอย่าไปสนใจในสิ่งที่ห่างจากตัวให้อ่านตัวเองให้ออกเพราะธรรมที่ทุกคนอยากได้อยากเห็นนั้นมันอยู่ในตัวของแต่ละบุคคลแต่ที่เรามองไม่เห็นอ่านมันไม่ออกก็เพราะกิเลสมันบัง อัดคืออะไรทุกคนที่เกิดมาในโลกย่อมจะรู้จะเห็นว่าอะไรเป็นเรื่องของทางโลกให้วางให้หมดดูแต่ใจเจ้าของแต่ผู้เดียวเราต้องอัดไม่เสียงเข้ามาในหูไม่รูปเข้ามาทางตา ไม่พูดสิ่งที่ต่ำไปสูงไปให้พูดแต่สิ่งที่พอดีนี่คือธรรมตัวจริง อุดคืออะไร หมายถึงเมื่อเราอดเราอัดปิดกั้นความเลวร้ายความชั่วความวุ่นวายทั้งหลายไม่เข้ามาทางตาหูปากของเราแล้ว ก็อุดความดีเอาไว้ในตัวเราไม่ให้มันไหลออกไปกายวาจาใจของเราก็จะเกิดความบริสุทธิ์ในธรรม ถ้าทุกคนพยายามตั้งอกตั้งใจปฏิบัติก็จะพบแต่ความสำเร็จปรารถนาไว้ทุกประการ เรื่องของการบุกเมืองพญานาคและท่องนรกพญานาคเป็นพวกกายทิพย์ครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกครึ่งหนึ่งเป็นเทพพยดา มีมหิทธิฤทธิ์ศักดานุภาพยิ่งนักสามารถเนรมิตบิดเบือนร่างกายให้เป็นมนุษย์ชายหญิงก็ได้เนรมิตเป็นพญางูตัวใหญ่ก็ได้ คติทางพุทธศาสนาถือว่าพญานาคเป็นเทพพยดาเฝ้าพิทักษ์วัดวาอารามและปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนาทั่วไป เรื่องนี้สิทธาเชตวันก็เคยกล่าวถึงว่ามีพระธุดงค์ผู้เฒ่ารูปหนึ่งอายุเกือบ100 ปีแล้วมีฌานตบะแก่กล้าอยู่แต่ในป่าในถ้ำมากว่า40 ปีแล้วไม่เคยเข้าหมู่บ้านหรือเข้าอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งเลย เวลานี้ท่านลี้ภัยออกจากลาวแดงมาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งริมฝั่งโขงในไทย ท่านชื่อหลวงปู่คำคะนิง เรื่องถ้ำเรื่องป่าเขาแดนลี้ลับอันตรายต้องยกให้หลวงปู่คำคะนิงท่านผ่านถ้ำผ่านภูเขามานับร้อยนับพันแห่งในอินโดจีนและฝั่งโขงทั้งสองฟากผจญเสือผจญช้างกระทิงป่ามหิงสา ทั้งหมียักษ์และงูร้ายอสรพิษนานาชนิดมาแล้วอย่างโชคโชน ตลอดจนภูตวิญญาณร้ายกาจสารพัดภูตผีปีศาจคะนองไพร และที่น่าสนใจที่สุดหลวงปู่คำคะนิงเคยเข้าไปในถ้ำใต้แม่น้ำโขงเดิน3 วัน 3 คืนไม่หยุดยั้งพบเมืองบาดาลนักพิภพของพญานาคมหัศจรรย์ที่ไม่มีผู้ใดทำได้อีกแล้ว เช่นกันกับในสมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นออกเที่ยวแสวงวิเวกอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรในภาคเหนือและภาคอีสานตลอดจนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ขณะที่ท่านพักบำเพ็ญเป็นสุขวิหารธรรมอยู่สบายในป่าในเขาที่สงัดปราศจากผู้คนทั้งกลางวันกลางคืน พระอาจารย์มั่นมีการติดต่อกับพวกกายทิพย์เช่นเทวบุตรเทวธิดาอินพรหมพญานาคครุฑยักษ์กุมพันธ์คนทันวิทยาธร และเหล่าโอปปาติกะที่มาจากที่ต่างๆอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอท่านถือเป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกับมนุษย์ติดต่อกับมนุษย์ชาติต่างๆในโลกนี้ ขณะที่ท่านกำลังแสดงธรรมอบรมพระเณรตอนกลางคืนที่หมู่บ้านสามผงนครพนม ได้มีพญานาคอยู่แถบลำแม่น้ำสงครามมาฟังธรรมเทศนาท่านแทบทุกคืน โดยเฉพาะวันพระพญานาคถ้าไม่มาตอนท่านอบรมพระเณรก็มาตอนดึกขณะที่ท่านเข้าที่นั่งสมาธิภาวนา กล่าวถึงหลวงปู่คำคะนิงท่านเป็นผู้มีรูปร่างสูงใหญ่แบบคนโบราณผิวพรรณสิริราศีผ่องใสไปทั่วทั้งอินทรีย์แม้วัยของท่านจะไป16 พรรษาแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ยังนั่งตัวตรงแผ่นหลังตั้งตรงดุจดามไว้ด้วยแท่งเหล็กบ่งบอกถึงความเข้มแข็งเปี่ยมพลังภายในล้ำลึก ท่านเคยถึงการมรณภาพไป3 วัน 3 คืนญาติโยมจะไปเผาแต่แล้วท่านก็ฟื้นขึ้นมาอีก กลับยังสดชื่นกับที่กับเราคล้ายไม่ป่วยไข้เลยแสดงว่ากำลังใจของท่านเข้มแข็งและมีบุญญานุภาพอย่างลึกลับ มรณการครั้งนั้นดวงวิญญาณดิ่งไปตามถนน 8,000 วาสู่ประตูยมโลก ซึ่งเรื่องราวปรากฏในบทต่อจากหลวงปู่สุวังพญานาคในสาระควรจดจำยิ่ง หลวงปู่แม้วัยชราก็ยังสามารถเดินธุดงค์ขึ้นเขาลงห้วยได้เหมือนคนหนุ่มฉกรรจ์สัตว์ป่าก็เป็นมิตรไม่กล้ามาทำอันตรายด้วยอำนาจเมตตาที่แผ่ออกมาจากฌานสมาธิอยู่แต่ในป่าในถ้ำนับร้อยนับพันถ้ำในภูเขาแดนลาวเสวยสุขในฌานจนเบื่อหน่าย จึงเข้าสู่พระพุทธศาสนาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อปฏิบัติธรรมสู่ทางพ้นทุกข์อันถูกต้องร่องรอย เมื่อบวชเป็นพระแล้วก็ยังถือมั่นอยู่ในสัจจะอธิษฐานคืออยู่ในป่าในถ้ำเป็นวัดไม่ยอมเข้าอยู่หมู่บ้านหรือสำนักสงฆ์และวัดวาอารามใดๆเป็นเด็ดขาดมุ่งถือพระธรรมคือการปฏิบัติทางจิตเพื่อความหลุดพ้นเป็นใหญ่ได้ธุดงค์ไปจำพรรษาตามถ้ำตามทิวภูเขาต่างๆในแดนลาว ปีแล้วปีเล่าจนจาริกสู่ถ้ำมืดฉบังบทคราวหนึ่ง จากคำล่ำลือของชาวบ้านและพระธุดงค์ว่าณที่ถ้ำมืดใกล้กับภูปังฝั่งไทยเขตโขงเจียมอยู่เลยอำเภอบ้านด่านขึ้นไปทางเหนือนั้น เป็นถ้ำเมืองลับแลที่ชาวบ้านเรียกว่าชาบังบท ใครมีวาสนาหลงเข้าไปในถ้ำเมืองลับแลที่ว่านี้จะได้รับแก้วแหวนเงินทองจากชาวลับแลหรือไม่ก็ได้พระทองคำมาบูชา ลึกลงไปในถ้ำมืดเป็นนครเร้นลับใต้พิภพคือเมืองบาดาลของพญานาคอยู่ใต้แม่น้ำโขงเป็นเมืองใหญ่โตมโหฬาร ถ้าเข้าไปจากถ้ำฝั่งไทยจะลอดไปใต้แม่น้ำโขงเป็นอุโมงค์กว้างใหญ่และมีทางแยกไปสลับซับซ้อนคล้ายรวงผึ้งสามารถจะทะลุขึ้นฝั่งโขงด้านประเทศลาวอุโมงค์บางสายทะลุไปออกแก่งหลีผีสีทันดอน ระยะทางนับร้อยกิโลเมตร อุโมงค์บางสายซึ่งเป็นเมืองมาดาลนี้ไปทะลุออกเมืองแก้วเมืองยวนซึ่งมีพระธุดงค์หลายรูปได้นั่งทางในตรวจสอบด้วยกระแสญาณแล้วเห็นตรงกันว่าเป็นความจริง เพราะสิ่งดังกล่าวเป็นสภาวะทิพย์มีความละเอียดอ่อนสุขุมยิ่งกว่าสายลมเบาบางยิ่งกว่าใยแมงมุมแต่ทว่าแข็งกล้ายิ่งกว่าเหล็กเพชรมีอานุภาพยิ่งกว่าสายฟ้าสามารถใจคุณและโทษแก่มนุษย์ผู้หยาบช้าจิตใจสกปรกโลภโมโทสันได้ถึงแก่วิบัติฉิบหายในพริบตา ฉะนั้นจำจะต้องใช้อำนาจฌานสมาธิตรวจสอบด้วยทางในให้รู้แจ้งเห็นจริงพบประตูลับแลเข้าสู่ถ้ำข้างใน ออกจากสมาธิแล้วออกเดินสำรวจถ้ำมืดอีกครั้งพบว่าเป็นซอกมุมทำเลพิกลมีรูดำมืดเข้าไปเป็นรูขนาดคนธรรมดามุดคลานเข้าไปได้ทีละคนแต่เมื่อเข้าไปแล้วจะเป็นรูตัน หรือข้างในเป็นเหวลึกก็ยังไม่รู้อาจจะเป็นรูเข้าไปสู่ที่อาศัยของงูเหลือมยักษ์ก็เป็นได้ แต่หลวงปู่คำคะนิงไม่เคยนึกหวาดกลัวเลยไม่อาลัยเสียดายชีวิต ถ้ากรรมเก่าในอดีตสร้างไว้ผลก็พร้อมที่จะอุทิศสังขารร่างกายให้ตกเป็นเหยื่อของสัตว์ป่าด้วยความยินดีเพื่อชดใช้กรรมเก่าให้หมดสิ้นกันไปในชาตินี้ไม่ต้องติดค้างหนี้เวรหนี้กรรมกันต่อไปอีก อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้าเป็นกรรมเก่าส่งผลก็พร้อมที่จะยอมรับกรรมนั้น แต่ถ้าไม่เคยสร้างกรรมเวรไว้ในอดีตหากเผชิญอันตรายใดๆธรรมย่อมปกปักรักษาให้ปลอดภัย สรุปแล้วพระธุดงค์ท่านเชื่อมั่นในพระธรรมย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรม และเชื่อในกฎแห่งกรรม หลวงปู่คำคะนิงจึงกำหนดจิตอธิษฐานว่าสาธุนะโม อันว่านมัสการแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งประเสริฐสูงสุด อาตมาภาพจะขออนุญาตเข้าไปในถ้ำสถานลึกลับแห่งนี้ขอปวงเทพเจ้าทั้งหลายอันมีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำตลอดจนยักษ์คนธรรพ์และพญานาคทั้งหลายที่สถิตอยู่ณถ้ำสถานแห่งนี้จงได้รับทราบและเปิดทางสะดวกให้แก่อาตมาภาพด้วยเถิด อาตมาภาพอยากจะขอเข้าไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นบุญวาสนาบุญหูบุญตา ถ้าหากมีจริงก็ขอให้ได้ดูได้ชมสมใจ มิได้มีเจตนาลบโมโทสันอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทรัพย์สมบัติของพวกท่านแต่ประการใดเลย เมื่ออธิษฐานจบแล้วหลวงปู่คำคะนิงก็จุดเทียนเล่มใหญ่ที่เตรียมมาในย่ามหลายห่อ แล้วมุดคลานเข้าไปในรูดำมืดนั้นเข้าไปลึกประมาณ200 วาก็ทะลุออกคูหาถ้ำข้างในเป็นถ้ำกว้างประมาณ5 วา เพดานสูงตรงกลางถ้ำมีสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งตระหง่านอยู่ทำให้หลวงปู่คำคะนิงต้องตะลึงจังงัง สิ่งมีชีวิตนั้นคือพญางูตัวหนึ่งมีขนาดใหญ่เท่าต้นตาลสีดำมะเมื่อมเลื่อมพรายชูคอขึ้นสูงท่วมหัว ในตาเขียวเปล่งประกายเจิดจ้าคล้ายแสงมรกตจ้องมองมายังหลวงปู่คำคะนิงอย่างน่าสะพรึงกลัว เป็นพญางูไม่มีหงอนท่านไม่รู้สึกหวาดกลัวมันแต่ขนลุกซู่ซ่าไปหมดต้องกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธไว้แล้วท่านก็กล่าวว่า อาตมาภาพถือสัจจะที่เข้ามานี้มาขอดูชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองของท่านเพื่อเป็นวาสนาบุญตาเท่านั้นเมื่อกล่าวจบลงสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นพญางูใหญ่ลดหัวลงต่ำทันที จากนั้นมันก็เลื้อยเข้าไปข้างในตัวมันยาวใหญ่มาก หลวงปู่คำคะนิงจึงถือเทียนเดินตามไปห่างๆลำตัวพญางูยาวคล้ายจะไม่สิ้นสุด ท่านเดินตามไปข้างๆมันจนถึงหินย้อยรูปม่านปรากฏว่ามีรูใหญ่ดำมืดมันก็เลื้อยนำทางลงไปก่อน ท่านถือเทียนจุดสว่างลงไปในรูนั้นตามหลังมันไป ทางลงไปนั้นราบรื่นเกลี้ยงเกลา เพดานและผนังอุโมงค์ทางลงกระทบแสงเทียนเป็นประกายระยิบระยับของแร่ธาตุอัญมณี อุโมงค์ทางลงลาดต่ำลงไปเรื่อยๆจนเห็นเพดานอุโมงค์ข้างบนเป็นหินสีขาวใสกระจ่างเหมือนกระจกกว้างประมาณ20 วา มองขึ้นไปเห็นเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลเอื่อยเห็นท้องฟ้าอยู่เหนือน้ำ ด้วยเวลานั้นท่านกำลังอยู่ในอุโมงค์แก้วเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง พญางูเลื้อยนำทางเข้าถ้ำวนมาคล้ายรวงผึ้งยักษ์เป็นเมืองใต้พิภพ3 วัน 3 คืน ท่านไม่ได้ฉันข้าวฉันน้ำเลยแต่ก็ไม่รู้สึกหิวโหยอ่อนเพลียแต่ประการใด จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งไหลเอื่อยมองเห็นกรวดทรายสีต่างๆพญางูใหญ่เลื้อยปราดลงไปในแม่น้ำแล้วก็หายวับไป แต่พอหลวงปู่คำคะนิงขึ้นถึงฟากฝั่งตรงข้ามก็พบว่า มีรอยเท้ามนุษย์เพิ่งขึ้นจากน้ำใหม่ๆแทนงูใหญ่ตัวนั้น ท่านล่วงรู้ได้ด้วยญาณว่าแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ขวางกั้นด่านชั้นในเข้าสู่เมืองพญานาคใต้พิภพเมื่อพวกพญานาคหรืองูใหญ่เลื้อยลงสู่แม่น้ำสายนี้แล้วก็จะกลายร่างจากงูใหญ่เป็นมนุษย์ไปในบัดดล เดินต่อไปได้ไม่ไกลก็เห็นคูหาถ้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลภายในคูหาถ้ำแห่งนี้มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงลิบลิ่วเป็นเจดีย์ทองคำทั้งแท่งสุกปลั่งอารามพรั่งพรายมีพระพุทธรูปทองคำตั้งเรียงรายไว้เป็นชั้นๆมากมายสุดขนานับ ถัดออกไปเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบพระมหาเจดีย์ฝังไว้ด้วยเพชรเม็ดใหญ่ๆตามลวดลายกนกส่องแสงวุบวับเป็นประกายดุจดวงดาวนับหมื่นนับแสนดวงมาประดับไว้ ณที่นั้นนอกกำแพงแก้วออกไปเป็นมหาวิหารคด และพระอุโบสถหินอ่อนสีขาวประดับเส้นลายทองคำฝังแก้ว7ประการ งดงามรุ่งเรืองวิจิตรพิสดารน่ามหัศจรรย์ เดินเข้าไปถึงเบื้องผาแห่งหนึ่งพบตาปโส หรือดาบทฤาษีซึ่งบวชมาแล้วเป็นเวลา 3,000 ปีบำเพ็ญศีลเจริญภาวนาอยู่ที่แก่งหลีผีโดยวิชาลึกลับ พระฤาษีท่านว่าหลวงปู่มา3 วันแล้วใต้พิภพเมืองบาดาลนี้พวกพญานาคคายพิษอันตรายไว้ทั่วไปอากาศเป็นพิษกับมนุษย์และสัตว์ทั่วไปก็เลยกลับออกมาทางเก่า พอข้ามแม่น้ำก็พบพญางูตัวใหญ่ตัวเดิมพากลับทางลัดเป็นอุโมงค์มีขั้นบันไดหินสูงชันมากถึงมีราวสักครึ่งชั่วโมงแค่นั้น บันทึกสำคัญชี้ถึงพระอริยะเจ้าผู้ท่องเมืองใต้ลำน้ำโขง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งดังเกริ่นมาข้างต้นต่อการสิ้นลมปราณไปล่องยมโลกครั้งนั้นหลวงปู่คำคะนิงสร้างพลังจิตกระทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐานคือการเดินลมเข้าออกเป็นปกติ และครั้งที่สิ้นลมปราณคราวแรกท่านรู้ได้ด้วยสติปัญญาว่าโอ๋หนอสังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว ท่านไม่ได้ตื่นตกใจหวาดกลัวความตายแม้จะหมดลมหายใจแล้วแต่จิตยังจับอารมณ์อานาปานสติอยู่นั่นเอง จิตวิญญาณของท่านพอวุบออกจากร่างไปก็ไปเร็วมากไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งไว้แล้วก็ใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวสติปัญญาญาณฝ่ายกุศลก็ตามจิตวิญญาณไป ทางที่ไปนั้นเป็นทางสายใหญ่กว้างมากความรู้สึกของจิตวิญญาณบอกว่าทางสายนี้กว้างถึง 8,000 วาเป็นทางไปสู่ศาลาพันห้องผู้คนทั้งหญิงและชายลูกเล็กเด็กแดงคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่เดินหลั่งไหลตามกันไปแน่นถนนมองสุดลูกหูลูกตา หมู่ร่างวิญญาณได้แต่มองดูกันมิอาจพูดจาทักทายกันได้ต่างฝ่ายต่างกลายเป็นคนใบ้มีทหารยามตัวสูงใหญ่ผิวดำถือหอกสามง่ามเป็นประกายแปลบปลาบคล้ายเปลวไฟลุกไหม้เอาหอกสามง่ามจี้หน้าอกหลวงพ่อไว้ เกิดควันฉุยไหม้เสื้อผ้าแต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บก่อนให้ผ่านเข้าไปในศาลาพันห้องตรงประตูทางเข้าชั้นใน จ่ายมบาลนำตัวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ศาลาพันห้อง เหล่าวิญญาณเข้าไปแออัดยัดเยียดมองดูสุดลูกหูลูกตาพญายมบาลนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธาน เพียงแต่เอามือแตะเข้าที่ปกสมุดเล่มใหญ่เท่านั้นแม้คำพูดทุกคำของมนุษย์แต่ละคนจะมาปรากฏขึ้นในสมุดบัญชีของยมโลกทั้งสิ้น เมื่อเดินไปถึงสระใหญ่ทุกวิญญาณจะเกิดเปรอะเปื้อนไปด้วยอุจจาระส่งกลิ่นเหม็นตลบจนพากันกระโดดลงไป แม้หลวงปู่คำคะนิงก็ต้องก้าวลงไปปรากฏว่าน้ำลึกแค่หัวเข่าแต่ลุกเป็นไฟแดงฉานไม่แข้งขาทันทีแต่เมื่อขึ้นมาบนฝั่งได้แล้วไฟก็ดับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างกับวิญญาณอื่นๆที่พากันจมเปลวไฟลุกไหม้ชดช่วงไปทั้งสระ พญายมบาลได้กล่าวด้วยเสียงดุห้าวทรงอำนาจแต่แฝงไว้ด้วยความนอบน้อมว่าตบะธรรมของหลวงพ่อแก่กล้า ที่มาเมืองนรกนี้เพราะเศษกรรมเก่าส่งผลให้ดับจิตจากโลกมนุษย์มายังโลกวิญญาณแต่เมื่อดูในบัญชีแล้วบารมีของหลวงพ่อยังมีอยู่มากยังไม่อาจพิพากษาตัดสินได้สมควรที่หลวงพ่อจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในโลกมนุษย์ ไปสร้างบารมีเต็มสมบูรณ์เสียก่อนแล้วค่อยกลับมานิมนต์กลับได้แล้วขอรับ หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกดีใจที่ไม่ถูกพิพากษาตัดสินทำให้เกิดความเชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระพุทธองค์ยิ่งขึ้น ก็เกิดความคิดว่าก่อนจะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์ควรจะเที่ยวดูชมเมืองนรกประดับสติปัญญาพวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทางอำนวยความสะดวกให้ เห็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งมีนักโทษชายหญิงเปลือยกายโดยตลอดยืนเหยียบอยู่บนแผ่นเหล็กแหลมแดงๆเผาไฟเสียบทะลุฝ่าเท้า ปากอ้ากว้างมีเหล็กเผาไฟแดงเสียบตรึงไว้ในลักษณะคล้ายเอาปากคาบไว้เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆเสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้ รอบข้างมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆทิ่มแทงร่างกายใบหน้าให้บิดเบี้ยวในตาเหลือกถลนส่งเสียงร้องครวญครางอ้อแอ บ่งบอกถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส จะขาดใจตายก็ไม่ตายเพราะการลงโทษในเมืองนรกจะไม่มีตายจะมีก็แค่วิสัญญีภาพไปชั่ววูบเดียวแล้วก็ฟื้นขึ้นมารับการทรมานต่อไปอีก จ่ายมบาลกล่าวว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัวคบชู้สู่ชายไม่เลือก ไม่เชื่อถือในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆมีความเชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อถ่ายอุจจาระปัสสาวะเพื่อสืบพันธุ์ประเวณี จากนั้นหลวงปู่ก็พบเห็นว่าในกรงเหล็กที่เป็นแถวแนวยาวเหยียดคุมขังพวกนักโทษที่รอการตัดสินนั้น บ้างก็เคยฆ่าพ่อตีแม่บ้างก็ปล้นฆ่าและขโมยหลอกลวงฉุดคร่าอนาจาร บ้างที่เป็นหญิงสาวก็เกี่ยวพาราสีพระสงฆ์องค์เจ้าให้ศึกหาลาเพศมาเป็นผัวของตนให้พระต้องปาราชิก หลวงปู่คำคะนิงมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้ยินเสียงหมูสัตว์อื้ออึงระงมไปหมดเป็นเสียงเป็ดไก่สุนัขวัวควายหมูหมาช้างพวกสัตว์เหล่านี้กำลังส่งเสียงร่ำร้องเป็นภาษายมโลก ต่างพากันกล่าวโทษโจทฟ้องร้องต่อจ่ายมบาลว่าพวกมนุษย์ทำร้ายและทรมานพวกมันอย่างไรบ้างฟังแล้วก็สลดใจ ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นในกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแน่นแฟ้นว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายตายแล้วก็ต้องเกิดอีกบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงจิตวิญญาณเป็นธาตุเดิมแท้ส่วนร่างมนุษย์ร่างสัตว์ต่างๆนั้นเป็นเพียงพาหนะหรือหุ่นสรีระสำหรับในแต่ละภพชาติเท่านั้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามอำนาจบุญกรรมนำแต่ง ท่านยังเห็นสัตว์นรกรูปร่างแปลกๆทั้งน่าเกลียดน่าขยะแขยงและยังมีสัตว์นรกที่ได้อานุภาพของศีลห้าที่เคยสะสมไว้หลายแสนล้านชาติติดตามมาส่งผลให้ถึงในนรก ผลบุญของศีลห้าจะเปลี่ยนสภาพจากสัตว์นรกเปลี่ยนภูมิไปเกิดในโลกมนุษย์ทันทีสัตว์นรกนี้จะเกิดเป็นคนที่มีสภาวะจิตดุร้าย โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นส่วนมากมีน้อยที่จะมีจิตใจสำนึกผิดมีเมตตากรุณา แม้ผลบุญจะอำนวยให้เกิดในตระกูลสูงร่ำรวยแต่จิตใจก็จะเหี้ยมอำมหิตอยู่เหมือนเดิมวิญญาณสัตว์นรกที่ไปเกิดเป็นมนุษย์เหล่านี้แหละที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย และก็จะมีอยู่สืบไปจนกว่าโลกจะแตกสลายมันเป็นไปตามกฎของสังสารวัฏเป็นเวรกรรมของสัตว์โลกที่จะต้องเผชิญกับความชั่วร้าย พวกจ่ายมบาลอธิบายให้หลวงปู่คำคะนิงฟังดังที่ถ่ายทอดมานี้จริงแท้ เป็นความจริงที่เราล้นพบเห็นและสงสัยอยู่ทั้งสิ้น